เฉลิมพระชนราชน้อม สดุดี พระบรมราชชนนีปกเกล้า ราชสมภพพระพันปี ประนมกราบทั่วเฮย พระราชกิจกองเกลิกดาว เทิดไทย สรรเสริญ บังคมบาทพระพันปีหลวงของปวงราชประชาชาติชื่นชม สมสมัย พระคุณแม่แผ่ล้ำน้ำพระทัย ทรงมีให้ทุกคน บนแผ่นดิน ศิลปาชีพปลุกชีวีชนมีหวัง เป็นพลังให้ไทยในทุกถิ่น เหล่าพระศกสุขชีวาชะเป็นอาจิน รมธรณินเกษมสัน นิรันดร์การ ขอพระองค์ยิ่งบุญญาพลานามัยพระเกียรติคุณกว้างไกล แผ่ไพศาล ขอไตรรัตน์เทวา อภิบาลดลบันดาลประทานพระพรชัย รู้12 สิงหาคม อุดมสวัสดิ์ ประทีปทองส่องจรัส พิพัฒน์สมัย ขอเถิดพระพันปีหลวงดวงใจไทย ถวายพระพรชัยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านางสุนันทาลีเลิศพันธ์ประธานกลุ่มบริษัทดอกบัวคู่จำกัดพร้อมด้วยผู้บริหารและพนักงาน